คุณพร้อมหรือยังที่จะหยุดใช้ชีวิตเพื่อตามใจคนอื่น และเริ่มสร้างชีวิตที่คุณต้องการจริง ๆ วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มต้นจากตัวคุณเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง ๆ และสร้างอนาคตที่มั่นคงด้วยพลังแห่งการโฟกัสตนเอง วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการทุ่มเทให้กับตัวเองจนกว่าจะประสบความสำเร็จ โลกนี้ไม่มีใครจะมาช่วยคุณได้ ถ้าคุณไม่เริ่มช่วยตัวเองก่อน ความสำเร็จเกิดจากการมีความมุ่งมั่น และโฟกัสในตัวเองอย่างต่อเนื่อง และนี่คือกุญแจสู่การเป็นตัวเองที่แข็งแกร่งที่สุด ผมมีเรื่องของคุณต้อม ผู้ชายคนหนึ่งที่เคยรู้สึกหมดหวังกับชีวิต น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทุกปี ความมั่นใจลดลงเรื่อยๆ แต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างได้ แค่เริ่มเดิน 5 นาทีทุกวัน จากเดิน 5 นาที กลายเป็น 10 นาที จาก 10 นาทีกลายเป็น 30 นาที ผ่านไป 1 ปี คุณต้อมลดน้ำหนักได้ 15 กิโลกรัม เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะวิธีวิเศษใด ๆ แต่เพราะความสม่ำเสมอและโฟกัสตัวเอง ความลับคือ คุณต้องทุ่มเทให้กับตัวเองอย่างเต็มที่ทุกวัน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยล้าหรือไม่มีใครเห็นค่า เพราะวันนั้นที่คุณทุ่มเทให้ตัวเอง คือวันที่คุณวางรากฐานชีวิตที่ไม่มีใครทำลายได้ 1. ตัดสินใจชัดเจนว่าคุณอยากเป็นใครและอยากไปทางไหน 2. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แต่มุ่งมั่นที่จับต้องได้ เช่น อ่านหนังสือวันละ 5 หน้า หรือออกกำลังกายวันละ 10 นาที 3. โฟกัส และลงมือทำทุกวัน แม้วันไหนรู้สึกไม่อยากทำก็ต้องทำ 4. ฝึกฝนใจของคุณเพื่อไม่ให้เสียงรบกวนภายนอก และความสงสัยในตัวเองดึงคุณลง 5. สร้างสิ่งแวดล้อมสนับสนุนรอบตัวคุณให้เป็นบวก และเต็มไปด้วยแรงผลักดัน 6. ยืนหยัดและสู้ต่อเมื่ออยากยอมแพ้ เพราะวันที่ท้าทายที่สุดคือวันที่คุณเติบโตมากที่สุด 7. รับผิดชอบเต็มที่ในชีวิตของคุณ เลิกโทษใคร เลิกหาข้อแก้ตัว และชนะใจตัวเอง ลองนึกภาพคุณฝึกฟังภาษาอังกฤษวันละ 5 นาทีเท่านั้น ผ่านไป 1 ปี คุณสะสมเวลาการฟังได้มากถึง 30 ชั่วโมง หรือคุณเริ่มเก็บเงินวันละ 50 บาท ในไม่กี่ปีข้างหน้า คุณจะมีเงินเก็บที่มากกว่าที่คิดอย่างมหาศาล จำไว้เถอะครับ ทางแห่งความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคหรือนาทีวิเศษ แต่เป็นการทุ่มเทให้กับการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอและไม่หยุดยั้ง คุณคือคนที่กำหนดชีวิตคุณได้ ถ้าคุณพร้อมเริ่มโฟกัสและทุ่มเทให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางในพอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปพร้อมกันทุกวัน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ให้โฟกัสที่ตัวคุณและก้าวไปสู่ชัยชนะในชีวิต สวัสดีครับ